ช่วยด้วยค่ะ ตอนนี้ฉันโดนโจรจับตัวมานะคะ โอ้โหไอ้โรคจิต มึงปล่อยผู้หญิงคนนี้เดี๋ยวนี้นะคะ นี่เลยตัดเชือกออก นี่เลย ไม่ได้แอมฉันหรอก เอารอบนี้มันจับมาทั้งแฝดเลยเหรอ แฝดพี่แฝดน้อง ไอ้โจรคนนี้มันโรคจิตนะคะ ตัดออกปุ๊บนี่เลย มึงก็อยู่บนนั้นล่ะ มึงไม่ต้องลงมาค่ะ โอ้โห <laughs> รอบนี้มึงมาเป็นแผงเลยเหรอ จะตัดใครดีวันเนี้ยโอเค เราจะต้องตั้งสติก่อนนะคะ ตัดร่างออกก่อนค่ะปึ๊บโอเค นี่เลยแล้วก็ตัดเจคนนี้ออกค่ะ แล้วก็3คนนี้ตัดไปปึ๊บอ้าวยิ้มใหม่แล้วโจรหลุดปะเนี่ยอุ้ยโจรไม่หลุดว่ะเดี๋ยวก่อนต้องตัดไงปึ๊บอ้าวโจรหลุดอ๋อช่วยด้วยค่ะฉันโดนปูยี่ปูยำค่ะแป๊บหนึ่งนะคะขอตัดคนนี้ก่อนค่ะปึ๊บอ้าวแล้วฉันล่ะรอแป๊บหนึ่งสีเจรีบหรอนี่เลยค่ะเรียบร้อยปึ๊บรอดโอ้โหอ๋อต้องตัดตรงนี้ก่อนเหรอโอ้โหเรื่องมากนะเนี่ยฝ่าจะผ่านด่านได้โอ้โหดูเหมือนว่าหลวงพ่อจะใส่แว่นนะคะ <laughs> แน่นอนว่าพระจะต้องอยู่ วัดนะคะส่วนผีจะต้องอยู่สุสานค่ะนี่เลยแวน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 ไปเลยค่ะนี่ผีก็อยู่ส่วนผีนะคะขอร้องคุณจะทำยังไงเมื่อคุณติดเกาะกับโจรถ้างั้นเราจะต้องแบบตัดแบ่งแยกแผ่นดินไหมนี่เลยค่ะให้มันจมน้ำตายไปเลยเฮ้อในรูปนี้คือใครวะเนี่ยโอ้โหถักเปียด้วยมาเราจะต้องเลือกรูปให้ถูกต้องนะคะไม่ใช่อันนี้อะไรนาจาปะเนี่ยอ๋อเขาคือนาจานะคะแต่ก่อนหน้ายังไม่ถูกต้องใช่ด้วยแต่ก่อนลำตัวนี่งานใช่เลยเป๊ะเลยค่ะนี่โอ้รอบนี้นะคะเราติดเกาะรูปหัวใจกับพวกโจรนะคะฉันไม่ยอมแล้วค่ะแป๊บหนึ่งเราจะต้องตัดแบ่งแผ่นดินกันนะคะ ห้ามพลาด2รอบนะคะโอเคตัดเดี๋ยวก่อนตัดงี้ได้ปะปึ๊บอ้าวเดี๋ยวก่อนเอาใหม่ปึ๊บอ้าวทำไมกูตัดไม่ติดสักครู่นะคะนี่เลยตัดแบบนี้โอเคตามด้วยอ้าวแล้วไอคนนี้ล่ะไอคนนี้ล่ะปึ๊บอ้าวช่วยด้วยค่ะไอโจรมันทำอะไรฉันไม่รู้ มาพี่รู้แล้วค่ะว่าจะทำยังไงปึ๊บตัดอันนี้ออกก่อนค่ะตามด้วยไอ้โจรคนนี้แกไม่รอดแน่ตายซะนี่คุณคะในไก่เนี่ยมันมีเห่ามีเห็บอยู่คุณช่วยมาดูด้วยค่ะได้เลยครับเดี๋ยวผมจะดูเองไหนเรามาสแกนกันก่อนเซโอ้ my god มันมีเห่าจริงด้วยว่ะคุณผู้ชมผมขอโทษจริงนะครับคุณลูกค้าผมไม่ได้ตั้งใจ พอดีว่าหมามันมาคันหัวอยู่แถวไก่นะโอ้โหสภาพแล้วแกเปิดร้านได้ยังไงสกปรกขนาดนี้โอ้ย โอ้โหรอบนี้แม่กูจะตัดอันไหนก่อนดีวะเนี่ยโอเคตัดตรงนี้ก่อนนะคะอีเจ๊มึงต้องรอดไปให้ได้ท่านจะช่วยพวกเจ๊เองนะคะไม่ต้องกลัวไปถ้าไม่รอดมึงก็เป็นเมียของมันเลยกัน <laughs> โอเคตัดตรงนี้ออกก่อนค่ะเรียบร้อยตัดหน่อยเดี๋ยวก่อนนะเราต้องค่อยๆตัดตรงนี้ก่อนปึ๊บเรียบร้อยค่ะนี่ฉันไม่เป็นเมียพวกแกหรอกไอ้พวกโสโครกผีก็อยู่ส่วนผีนะคะพระก็อยู่ส่วนพระพระนี่ขี่จักรยานทำไมก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเจอกัน <laughs> ผีกับพระตีกันว่าแป๊บหนึ่งนะคะเราจะต้องอ้อมป้าเดี๋ยวก่อนนะอ้อมค่ะอาตมาขออ้อมแล้วก่อนนะฉันไม่ขอเจอผีละมันน่ากลัวเกินได้เลยค่ะนี่เลยผีถึงก่อนส่วนพระถึงวัดทีหลังไม่เป็นไรยังไงก็ไม่เจอผีวะโอ้เดี๋ยวก่อนนะรอบนี้แม่งเลยสองคนเลยหยอกแป๊บหนึ่งนะคะ มันจำกัดได้แค่สองรอบ นี่เลยตัดตรงนี้ออกก่อนนะคะปึ๊บเรียบร้อย ตามด้วยตรงนี้ค่ะปึ๊บนี่ ฉันไม่เป็นเมียพวกแกหรอกนะคะ เฮ้ย เฮ้ย คุณตำรวจคะอีร้านนี้มันสกปรกอีกแล้วค่ะ มันมีเห็บอยู่ในปลากระพง โอ้โหปลากระพงกูไม่รอดอย่างนั้นหรอ สงสัยกูต้องจับหมาไปปล่อยวัดแล้วล่ะอะไรกันเนี่ย โอ้โห นั่นไงชัดเจนเลย อยู่ตรงหางอะค่ะ แล้วก็อยู่ตรงคีบด้วย เออ ไม่ต้องบอกกูรู้แล้ว โอ้ตายแล้วปิดร้านแน่เลยกู ร้านเจ๊งแน่ โอเค อันไหนละเอาอ้าวแล้วเห็บอีกตัวหนึ่งหายไปไหน เอออย่าบอกนะว่าอยู่ในท้องฉัน โอ้ไม่ น่าจะอยู่ในท้องเจ๊แล้วล่ะครับ เออผมขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับเจ๊อ้าวนี่ไงอยู่ตรงปาก โอ้ยโล่งอกไปไม่ได้อยู่ในปากฉัน โอ้ยเจ๊มึงนี่ก็ขยันโดนจับจริงๆนะ เริ่มสงสัยแล้วว่าพวกเจ๊น่ะสงสัยอยากจะโดนจับจริงๆนะคะ โอ้โห ตายแล้วกูต้องช่วยตลอดเลยนะคะ โอ้ยมา เอาไหนดีวะโอเค ตรงนี้นะคะ ตัดแบ่งตรงนี้ได้ไหมโอ้โห ไม่ได้อีกลูกทำไงวะเนี่ยอ่ะตัดตรงนี้ได้ไหมปึ๊บเอ้ย ได้ปะวะได้ดิเออ แล้วก็ตัดตรงนี้มันแบ่งไม่ได้เจ๊เอ้ยไปเป็นเมียมันก่อนไปคนหนึ่งทำไงดีวะคุณผู้ชม มันตัดตรงนี้ไม่ได้อะแกทำไง อ่ะนี่เลยปึ๊บโอ้ยช่วยด้วยค่ะโอ้ยอ๋อพี่รู้ละค่ะนี่เลยจะต้องตัดไอ้สองคนนี้ออกก่อนนะคะอุ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ติดอ่ะปึ๊บเรียบร้อยตัดออกไปค่ะตามด้วยตามด้วยใครวะเนี่ยมันแบ่งไม่ได้คือมึงอยากจะเป็นเมียมันใช่ไหมมึงช่วยเดินออกจากไอ้ผู้ชายคนนี้ก่อนได้ไหมโอ้โหมึงไม่เดินออกแล้วมันจะช่วยยังไงแล้ว